นางสีดา ดวงหทัยอโยธยา งามบริสุทธิ์ ดุจมาลีแรกแย้ม ณสวนขวัญ แย้มยิ้มด้วยใจเมตตา ทอดมองด้วยหวังอ่อนโยน ภักดีมั่นคง มิเลือนจาง นางมัทนา เทพธิดากุหลาบ นามมัทนา ถือกำเนิดจากรักและความปรารถนา งามบอบบาง แฝงโศกา ในอุทยานกุหลาบ ถือสัญลักษณ์ความหวัง แม้นต้องคำสาป ใจยังคงมั่น นางวิมาลา ธิดาจระเข้เลอโฉม นาม วิมาลา แปลงกายเป็นนารีงาม ด้วยมนต์เสน่หา ริมฝั่งชนละที งามลึกลับซ่อนพลัง ประทับเด่นในนครบาดาล ราชินีผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ รักมั่นมิคลาย นางบุษบา งามล้ำปัตตภี ดวงพักเฉิดฉาย ดุจจันทราเพ็ญ ณบัลลังก์ทอง งามสะท้อนในคันช่อง เสน่ห์ดาหาเลื่องลือไกล ความมั่นใจฉายชัด งามเป็นเอก นางรจนา ธิดาผู้มีปัญญา นามรจนา ย่างเยื้องในพิธีเลือกคู่ ดวงเนตรมิได้มอง เพียงรูปกาย หากมองด้วยหัวใจ มั่นคงในจิต เลือกคู่ด้วยปัญญาและคุณธรรม